ตอนที่ 235 จัดการใหม่ ในใจของเฉินอันผิงยังมีความสงสัยเขาจึงถามออกไปทำไมเราไม่ขายให้กับประชาชนโดยตรงเลยล่ะครับ เจียงเสี่ยวไปหัวเราะและพูดว่าโดยทั่วไปแล้วคนที่ใช้ถุงสะดวกซื้อคือประชาชนทั่วไปเราควรขายให้กับพวกเขา แต่การขายแบบนี้มันช้าเกินไป แต่การขายให้กับห้างสรรพสินค้ากับสหกรณ์จำหน่ายเครื่องบริโภคอุปโภคนั้นแตกต่างออกไปพวกเขาสามารถซื้อได้ครั้งละหลายหมื่นใบหลายแสนใบหรืออาจสูงถึงหลายล้านใบ หลังจากหยุดไปสักพักเจียงเสี่ยวไปก็พูดต่อกลับมาที่ประเด็นหลักปัญหาที่พนักงานขายต้องแก้ไขคือพวกคุณจะทำอย่างไรให้ห้างสรรพสินค้าซื้อถุงพลาสติกสะดวกซื้อของเรา เพราะฉะนั้นเราถึงต้องแต่งเรื่องราวขึ้นมาการสร้างเรื่องราวเป็นวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหานี้แต่ถ้าเราแต่งเรื่องราวไม่เป็นขึ้นมาล่ะ เรื่องที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะควรหาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาแก้ไข เราแต่งเรื่องแต่งบทความไม่เป็นแต่บรรณาธิการสำนักพิมพ์ทำได้ ดังนั้นผมถึงได้พาคุณไปที่สำนักข่าวรายวันชิงโจวไงล่ะ เฉินอันผิงพิจารณาจากคำพูดของเจียงเสี่ยวไปเขาตระหนักได้แล้วว่าตนเองต้องไปแจกแจงปัญหาเหล่านี้ให้พนักงานขายรู้แล้วค่อยช่วยกันแก้ปัญหาไปทีละเรื่อง ดูเหมือนเขาจะเริ่มเข้าใจแล้ว ผู้ช่วยเจียงต่อไปนี้ผมจะเรียนรู้จากคุณให้มากเฉินอันผิงกล่าวอย่างจริงใจ เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าเขาเต็มใจที่จะเป็นผู้นำให้กับพนักงานที่เต็มใจเรียนรู้จากเขา เขานำแผนการขายที่เขาคิดให้เฉินอันผิง คุณดูนี่สิ เฉินอันผิงรับมันมาและมองดูอย่างตั้งใจ ผู้ช่วยเจียงคุณจะแจกถุงพลาสติกสะดวกซื้อให้กับห้างสรรพสินค้าและสหกรณ์จำหน่ายเครื่องบริโภคอุปโภคหรือ หลังจากอ่านแล้วเฉินอันผิงก็พูดด้วยความเหลือเชื่อ เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าใช่เราจะแจกฟรี เฉินอันผิงประหลาดใจถ้าอย่างนั้นเราจะทำเงินจากมันได้อย่างไร แม้ว่าต้นทุนของถุงพลาสติกสะดวกซื้อจะไม่สูงนักแม้ต้นทุนจะอยู่ที่ใบละไม่ถึง2หลีแต่ถ้าแจกในปริมาณมากเช่นนั้นจะต้องขาดทุนอย่างแน่นอน เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าหัวหน้าเฉินของฟรีคือของที่แพงที่สุด เฉินอันผิงยิ้มเจื่อนและมึนงงไปในขณะเดียวกัน คำว่าของฟรีคือของที่แพงที่สุดนี้คนในยุคปี 1983 ไม่เข้าใจหรอก ในฐานะคนที่กลับมาเกิดใหม่เจียงเสี่ยวไปเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ เพราะถ้าไม่ยอมจ่ายต้นทุนให้สินค้าผู้ใช้จะมองเห็นประโยชน์จากมันได้อย่างไรกล่าวอีกในหนึ่งคือผู้ใช้คิดว่าพวกเขากำลังใช้ประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ฟรีแต่พวกเขาไม่รู้ว่ากำลังถูกโน้มน้าวให้ซื้อกระทั่งกลายเป็นผู้ซื้อสินค้านั้นๆ ไป แต่เจียงเสี่ยวไปไม่ได้อธิบายหลักการเหล่านี้ให้เฉินอันผิงฟังเพียงแค่ขอให้เขาเตรียมตัวเท่านั้น รอให้หนังสือพิมพ์ตีพิมพ์บทความโฆษณาออกมารอให้เรื่องราวเหล่านั้นกลายเป็นประเด็นร้อนก็ถึงเวลาที่พนักงานขายของโรงงานฟิล์มพลาสติกจะต้องออกโรงแล้ว หลังออกจากโรงงานฟิล์มพลาสติกเจียงเสี่ยวไปก็กลับมาที่ร้านกุ้งอบน้ำมันชิงเจียงบนถนนชิงโจว เมียจ๋าเลิกงานแล้วเรากลับบ้านกันเถอะ ลินเจียอินดูนาฬิกาของเธอตอนนี้เพิ่งกี่โมงเอง ยังไม่ถึง4 โมงเย็นด้วยซ้ำยังไม่เย็นมากเลยมีงานกองรออยู่มากมายในช่วงที่เราไม่ได้เข้าร้านฉันยังจัดการไม่เสร็จเลยหลินเจียอินบอก เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าไว้พรุ่งนี้ค่อยมาเคลียร์ทีหลัง หลินเจียอินลังเลเมื่อเช้าพ่อแม่ของเธออยู่กินข้าวที่บ้านกว่าจะได้เข้าเมืองก็ปาไป10 โมงกว่าแล้ว ตอนนี้เธอยังกลับบ้านก่อน4 โมงเย็นอีกแบบนี้จะให้เธอสสางงานเสร็จได้อย่างไร พรุ่งนี้ก็ยังมีเรื่องที่ต้องจัดการอีกมากมาย หลินเจียอินพึมพำฉันต้องทำให้เสร็จในวันนี้ เจียงเสี่ยวไปยิ้มอย่างไม่ใส่ใจและพูดว่างานวันนี้เสร็จวันนี้เป็นข้อกำหนดสำหรับพนักงานไม่เกี่ยวอะไรกับคุณในฐานะเจ้านาย ได้ยินแบบนี้พนักงานทั้งหลายคงพากันคิดว่าผู้ช่วยเจียงคุณช่วยหยุดเป็นคนสองมาตรฐานได้ไหม หลินเจียอินใช่คุณพูดถูก เจียงเสี่ยวไปใครใช้ให้คุณเป็นภรรยาของผมกันล่ะ ท้ายที่สุดหลินเจียอินก็ต้องตามเจียงเสี่ยวไปกลับไปที่เจียงวานอย่างไม่เต็มใจ ตอนนี้เจียงเสี่ยวเฟิงย้ายสถานที่รับซื้อกุ้งเครฟิชมาเป็นบนถนนกว้างที่เจียงเสี่ยวไปสร้างปกติไม่ค่อยมีรถผ่านอยู่แล้ว ฉะนั้นจึงเหมาะกับเป็นสถานที่รับซื้อกุ้ง หวังผิงเพิ่งจะบรรทุกของขึ้นรถและกำลังคุยกับเจียงเสี่ยวเฟิงเขาก็เห็นรถของเจียงเสี่ยวไปขับเข้ามาพอดี ทำไมวันนี้นายกลับมาเร็วขนาดนี้ล่ะหวังผิงถาม มีธุระนิดหน่อยนะเจียงเสี่ยวไปพูดและเขาก็หันไปพูดกับเจียงเสี่ยวเฟิงว่าเสี่ยวเฟิงนายอยากเรียนทำเมล็ดแตงโม5 รสจากพี่ไหม เจียงเสี่ยวเฟิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าพี่ตัดสินใจที่จะตั้งโรงงานเมล็ดแตงโม5 รสแล้วหรือ เจียงเสี่ยวไปพยักหน้า เจียงเสี่ยวเฟิงกล่าวว่าผมไม่มีปัญหาหรอกแล้วเรื่องรับซื้อกุ้งเครฟิชล่ะ ถ้านายอยากเรียนจากฉันตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็ให้พ่อเป็นคนรับซื้อกุ้งเครฟิชแทนไปก่อนเจียงเสี่ยวไปตอบ หวังผิงยิ้มและพูดว่าลุงของฉันเอาแต่บ่นว่าเขาว่างเกินไปอีกอย่างเรื่องรับซื้อกุ้งเครฟิชไม่ใช่เรื่องยุ่งยากลุงของฉันทำได้ไม่มีปัญหาแน่นอน เจียงเสี่ยวเฟิงก็คิดเช่นนั้น ดังนั้นเขาจึงพูดว่าพี่รองผมจะทำตามที่พี่บอก เมื่อเขากลับถึงบ้านเขาก็หารือกับเจียงไห่หยางถึงเรื่องนี้ เจียงไห่หยางทำหน้าบูดบึ้งและพูดว่าที่จริงควรให้พ่อทำตั้งนานแล้วเสี่ยวเฟิงเป็นคนมีความสามารถมากมัวแต่เสียเวลารับซื้อกุ้งเครฟิชตลอดทั้งวันเสียดายความสามารถจริงๆหลังจากพูดจบเขาก็พูดอย่างตื่นเต้นเสี่ยวไปแกขอให้เสี่ยวเฟิงเรียนรู้วิธีทำเมล็ดแตงโม5 รสแกวางแผนที่จะให้น้องเป็นผู้จัดการโรงงานเมล็ดแตงโมใช่ไหม เจียงเสี่ยวไปมีความตั้งใจเช่นนี้จริง ตอนนี้ประเทศกำลังขาดแคลนคนมีความสามารถเขาจึงวางแผนที่จะฝึกคนมีความสามารถออกมาให้ได้มากที่สุดโดยเริ่มจากญาติและคนในครอบครัวของเขาก่อน มีคำกล่าวที่ว่าอย่ากลัวหลักฐานที่ไม่ดีเพราะทุกคนล้วนมาจากจุดเริ่มต้นเดียวกันตราบใดที่พวกเขาเต็มใจเรียนรู้และได้รับโอกาสทุกคนย่อมสามารถโดดเด่นขึ้นมาได้ เจียงเสี่ยวไปมองไปที่เจียงเสี่ยวเฟิงเจียงเสี่ยวเฟิงรีบโบกมือปัดและพูดว่าผมจะเรียนรู้วิธีทำเมล็ดแตงโม5รสแต่ผมไม่สามารถเป็นผู้จัดการโรงงานได้หรอก เจียงไห่หยางได้ยินสิ่งนี้ก็โกรธเขาจึงพูดตำหนิลูกชายไปว่าทำไมจะเป็นผู้จัดการโรงงานไม่ได้เฉินหยวนเฉาพี่เขยของแกยังทำได้เลยไม่ใช่หรือ เขามองค้อนเจียงเสี่ยวเฟิงและพูดต่อทำไม่เป็นก็เรียนรู้สิมีใครบ้างที่เกิดมาก็ทำทุกอย่างเป็นเลย เมื่อรู้ว่าเจียงเสี่ยวไปจะก่อตั้งโรงงานผลิตเมล็ดแตงโมไปที่อำเภอเจี้ยนหยางเขาไม่สามารถเป็นผู้จัดการโรงงานได้ ดังนั้นเขาจึงต้องการให้เจียงเสี่ยวเฟิงเป็นผู้จัดการโรงงานแทน แต่เขาไม่อยากให้เจียงเสี่ยวเฟิงกลัวนู่นกลัวนี่ทั้งที่ยังไม่ได้ลงมือทำ ดังนั้นเขาจึงอดโกรธไม่ได้ เจียงเสี่ยวไปยกนิ้วให้พ่อของเขาอย่างเงียบๆเป็นการดีกว่าสำหรับพ่อที่จะพูดกับเจียงเสี่ยวเฟิงมากกว่าให้เขาพูดด้วยตัวเอง ในอีกไม่กี่วันถัดมาเจียงเสี่ยวไปไปในเมืองทุกเช้าและกลับมาตอนเที่ยงเพื่อสอนเจียงเสี่ยวเฟิงทำเมล็ดแตงโม5รส พี่รองการทำเมล็ดแตงโม5รสไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยหรือเจียงเสี่ยวเฟิงถาม เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์มากนักในการเปิดโรงงานเมล็ดแตงโม5รสซึ่งอุปกรณ์หลักส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องอบแห้งและเครื่องบรรจุภัณฑ์ หลังจากสร้างโรงงานแล้วเราเน้นไปที่เมล็ดแตงโมคั่วด้วยมือเป็นหลัก เจียงเสี่ยวเฟิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและพูดด้วยความสับสนว่างั้นพี่ต้องการที่ดินจำนวนมากจากนายอำเภอหลินไปทำไม ผมคิดว่าการสร้างโรงงานเมล็ดแตงโมจะต้องใช้อุปกรณ์จำนวนมากเสียอีก เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าฉันต้องการที่ดินจำนวนมากเพื่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมเป็นหลักโรงงานเมล็ดแตงโมเป็นเพียงส่วนหนึ่งของนิคมอุตสาหกรรมเท่านั้น เมื่อคิดได้ว่าบอกเรื่องพวกนี้ให้เจียงเสี่ยวเฟิงรู้ไปเขาก็ไม่เข้าใจ ดังนั้นเจียงเสี่ยวไปจึงพูดว่าสรุปก็คือถึงตอนนั้นนายจะต้องไปที่เจี้ยนหยางแล้วสร้างโรงงานตามพิมพ์เขียวของฉันจากนั้นนายก็ต้องฝึกทำเมล็ดแตงโม5รสให้เชี่ยวชาญตามสูตรที่ฉันสอนนายไปแล้วนำคนงานคั่วมัน ตอนนี้ในตลาดยังไม่มีเมล็ดแตงโม5รสขายหากพวกเขาผลิตมันออกไปขายพวกเขาจะกลายเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในตลาด สิ่งที่เจียงเสี่ยวไปต้องทำคือสร้างแบรนด์และยึดตลาด เหตุผลที่เขาขอให้เจียงเสี่ยวเฟิงนำคนงานคั่วเม็ดแตงโมด้วยตนเองนั่นเป็นเพราะในยุคนี้อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับคั่วเมล็ดแตงโมโดยเฉพาะยังไม่ได้รับการพัฒนาเป็นเวลานานแล้วที่การคั่วเมล็ดแตงโมในประเทศยังคงใช้มือเป็นหลัก แต่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะบอกเจียงเสี่ยวเฟิงว่ายังไม่มีอุปกรณ์พิเศษสำหรับการคั่วเมล็ดแตงโม นี่เป็นวิธีเดียวที่จะจัดการกับมันได้ โชคดีที่เจียงเสี่ยวเฟิงไม่ใช่คนช่างซักไซ้ ดังนั้นเขาจึงหยุดกังวลและไม่ถามอะไรต่อ อย่างไรก็ตามเขาจะทำทุกอย่างตามที่เจียงเสี่ยวไปบอกเขา การคั่วเมล็ดแตงโม5รสนั้นเรียนรู้ได้ไม่ยากหลังจากผ่านไป 3-4 วันเจียงเสี่ยวเฟิงก็เชี่ยวชาญเรื่องนี้ เจียงเสี่ยวไปลองชิมดูรสชาติยังพอไปได้ ในขณะเดียวกันบทความโฆษณาที่ตีพิมพ์โดยสำนักข่าวรายวันชิงโจวเป็นเวลาหลายวันติดต่อกันก็เริ่มเผยให้เห็นผลบ้างแล้ว